สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้มานำเสนอแนวทางสองตัวบนสามตัวบนของแอดนะคะ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เด่นบนงวดนี้สามตัวนะคะได้แปดได้ศูนย์ได้ห้าค่ะเด่นบนรู้สึกว่าจะเข้าดีมากเลยดูดูย้อนหลังนิดนึง ย้อนหลังงวดที่แล้วก็ติ๊กให้ที่สองตัวให้เก้ากับหก เก้ามาบนจริงๆด้วยออกสองศูนย์เก้านะคะล่างออก ห้าหนึ่งนะงวดที่แล้ว ห้าหนึ่งเข้าแค่ตัวเด่นนะคะสองตัวสามตัวไม่เข้านะจ๊ะ ต้องขออภัย ขอโทษขออภัยโปรดใช้วิจารณวิจารณญาณรับชมเป็นอย่างสูงนะคะดูย้อนหลังเขานิดนึง ผลงานปีที่แล้ว ปีที่แล้วประมาณสิบงวดหนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบงวด สิบงวดนะคะเทียบจากสิบงวดงวดประจำวันที่ งวดแรกเลยนะงวดแรกน่าจะเป็นอ่าสิบ สิบเอ็ดงวดเนาะ อ่าสิบเอ็ดงวดสิบหกเดือนเจ็ด ให้ที่สองหนึ่งล่างนะคะเข้านะคะ เข้าล่างนะหกชุด จากสิบงวดสิบเอ็ดงวดงวด เข้าสามงวดเข้าอยู่ประมาณสามงวดงวดนี้เข้าสองหนึ่งเอางวดต่อมาให้ ให้หนึ่งสี่ออกสี่หนึ่งติดที่บนนะคะสองงวด เข้าสองงวด อ่าต่อไปงวดนี้เข้าหกเจ็ดตรงๆเลย เข้าสามงวด วันที่สิบหกเดือนแปด เข้าแค่สามงวดรองนั้นก็หลุดลุ่ยเลย เริ่มหลุดเข้าแค่ตัวเด่นนะคะหก เออ อันนี้ก็เข้าแค่ตัวเด่นสองนะติดที่บนด้วยนะ งวดนี้ออกหกห้าเข้าตัวเด่นนี้แล้วค่ะ ติดที่บนด้วยนะหก ออกศูนย์สี่สี่งวดนี้หลุดเลย สามไปลงล่างอีกต่างหาก เป็นงวดเดียวที่เด่นเด่นหลุด เด่นสี่ตัวหลุด อ่ามาเหมือนเดิมแล้วหนึ่งติดที่บนค่ะ ตัวเด่นนะคะ แล้วก็แปดสี่สามแปดเข้าที่หลักร้อยบนค่ะ คูโต๊ด หกหนึ่ง อ๋อเขาไปติดที่หกหนึ่งล่าง เข้าที่หกหนึ่งล่างล่างออกหกหนึ่ง เข้าสี่งวดค่ะ ถูกสี่งวดเนาะ แล้วก็มาอีกหกสาม อันนี้สามก็ติดที่บนแต่ว่าไม่ได้ไม่หลุดนะคะแอดให้วงกลมให้ติ๊กให้สี่กับห้า อ่า แล้วก็งวดล่าสุดงวดนี้เด่นก็ยังคงมาเหมือนเดิมค่ะเก้า ประมาณสิบงวดเข้าอยู่สี่งวดนะคะปีที่แล้วอ่ะ เพราะว่าปี ของปีนี้เริ่ม เริ่มปีใหม่เราไม่ได้นับ อ่าแนวทางประมาณ สิบงวดเข้าอยู่สี่งวดอ่า โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ แอดแอดจะเริ่มนับนับให้แล้วเนี่ย งวดที่แล้วงวดที่หนึ่งอันนี้งวดที่สองของปีนี้นะคะเราจะดูว่า สิ้นปีเนี่ยยี่สิบสี่งวด เราจะจับถูกกี่งวดเนาะ เอาเอาเอาแบบนี้แหละ จะวิเคราะห์ให้ดูแบบนี้แหละ อ่าเด่น เด่นสามตัวงวดนี้ค่ะมีแปดมีศูนย์มีห้า แอดจับให้ที่ เด่นมากเลยนะ แปดมาเด่นกว่าเพื่อนเลยอะแต่ว่าศูนย์กับห้ามัน ศูนย์ค่ะ ให้ศูนย์กับห้านะ สายวิ่งสายลูดนะคะ มันแล้วแต่งวดนะคะบางงวดได้สี่ตัวบางงวดได้สามตัวน้อยมากเลยส่วนใหญ่สามตัวเคยมาอยู่รอบหนึ่งก็จะติดทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะสามตัวเนี่ย แต่แต่งวดนี้ไม่รู้เป็นไง ไม่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่างแต่ว่าเน้นเน้นให้มาบนเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมาติดที่บนนะอย่างน้อยก็หนึ่งตัวแหละบน ถ้าไปล่างเขาก็ เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยหลักร้อยงวดนี้ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของแอด ร้อยแอดให้ที่ ศูนย์กับหนึ่ง สิบ สองกับเจ็ดนะคะ หน่วยสามตัวเนาะเอาศูนย์ เอาห้า เอาแปดเอานี่เลยหลักหน่วย สองตัวบนจ้า สองตัวบน บนล่าง มาได้ทั้งบนทั้งล่างหกชุดเหมือนเดิมนะคะ เบาได้เบานะจ๊ะไม่ค่อยเข้านานเลยนะปกติต้นต้นปีนะให้เข้าให้ได้หน่อยเด้อ สองเลยค่ะ เอาตัวใหญ่ๆนะ สองศูนย์ สองห้า สองแปดจ้าแล้วก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดแปดค่ะ อ่า หกชุดเหมือนเดิม ถ้าให้เน้นให้เน้นเน้นสามชุดค่ะ ตัวเน้นเอสจะ ชอบมากเลยศูนย์เนี่ย สองศูนย์สองห้าสองเจ็ดเจ็ดสองศูนย์สองห้าเจ็ดห้าเอา อืมเอาแค่นี้แหละ เอาวงกลมเอาดีกว่าเดี๋ยวมันตัวเลขเลอะตัวเลขแล้วมันไม่สวย สองศูนย์ สองห้า สองห้าเจ็ดห้า ห้าเขาก็เด่นนะ เนี่ยตัวเน้นค่ะสองศูนย์สองห้าเจ็ดห้านะ ตัวรอง เจ็ดศูนย์ สองแปด เจ็ดแปดจ้า อ่าประมาณนี้เลยหกชุด ต่อไปสามตัวบน สามตัวบนก็สี่ชุดนะคะหลักร้อย เอาหนึ่งมาก่อนหนึ่งเด่นมากเลย เอาศูนย์หรือว่าเอาหนึ่งเอาหนึ่งดีกว่า หนึ่ง สองห้า หนึ่ง เจ็ดห้า ศูนย์ สองห้า ศูนย์ เจ็ดห้าอ่า สี่ชุดค่ะ ตัวหนึ่งหนึ่งสองห้าศูนย์สองห้า อันนี้ตัวรองนะคะศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าตัวรองงวดนี้ค่ะ อ่าสี่ชุดเหมือนเดิมจ้าแคปได้แคปค่ะเอาไว้ รับชมพิจารณากันด้วยนะคะแต่ว่าตัวเด่นเขาค่อนข้างที่จะ นั่นอยู่นะ ศูนย์แอดชอบมากเลย ศูนย์กับห้าจะมาไหมอ่าแค่นี้ค่ะขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีนะคะ แอดก็อยากให้ถูกจริงๆนั่นแหละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะงวดนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีลาภถูกหวยร่ำรวยมีเงินมีทองใช้นะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ